สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะจากช่อง PARETY Channel นะคะวันนี้นะคะแพรจะมาตอบคำถามนะคะที่มีน้องๆเพื่อนๆนะคะหลายๆคนนะคะที่ direct message มาถามแพรใน ไอ จี ว่าพี่แพรทานอาหารเสริมตัวไหนอยู่ได้ทานคอลลาเจนไหมคะได้ทานกลูต้าไหมหรือว่าพี่ทานตัวไหนอยู่บอกได้ไหมคะหนูอยากขาวแบบพี่หนูอยากผิวสวยแบบพี่หนูอยากผิวใสแบบพี่โอเคซึ่งจะบอกว่าคำถามเนี่ยมันเยอะเกินกว่าที่แพรจะนั่งตอบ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 รายคนนะคะแพรก็เลยตัดสินใจนะคะมาทำคลิปแนะนำเลยดีกว่านะคะคือได้คำตอบทุกคำตอบที่ทุกคนถามนะคะโอเคนะคะส่วนวันนี้นะคะที่แพรจะมาแนะนำนะคะคือแพรรู้สึกว่าแพรได้ทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเอ้ยมันดีจริงๆเลยอยากที่จะมาแนะนำทุกคนนะคะแล้วก็จะได้ตอบคำถามทุกคนด้วยที่ถามมาว่าเอ๊ะตอนนี้พี่ทานคอลลาเจนหรือว่าทานกลูต้าตัวไหนอยู่นะคะตอนนี้นะคะแพรทานอยู่สองตัวนะคะก็คือจะเป็นกลูต้านะคะแล้วก็จะเป็นคอลลาเจนนั่นเองนะคะเดี๋ยวแพรจะให้ดูนะอันนี้จะเป็นตัวกลูต้าแม็กนะคะเห็นไหมเอ่ยซองนะคะในกล่องนี้นะคะจะมีสามซองเล็กๆแบบนี้ในหนึ่งซองเนี่ยจะมีให้ทั้งหมดเจ็ดแคปซูลนะคะส่วนในนี้นะคะมันจะเป็นซองใหญ่คือที่เอามาให้ทุกคนเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันมีหลายแบบทุกคนจะได้ไม่งงนะคะว่าสรุปมันอันไหนกันแน่จะบอกว่ามันมีแพ็กเกจอยู่สองแพ็กเกจนะคะอันนี้จะเป็นซองใหญ่นะคะจะมีทั้งหมดสามสิบแคปซูลนะคะตัวนี้ L-กลูตาไทโอน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะตัวนี้นะคะแพรนะบอกเลยว่าสำหรับนะคะคนที่มีปัญหาผิวโทรมผิวคล้ำเสียอยากมีผิวสวยนะคะแนะนำให้ทานกลูต้าตัวนี้นะคะของแพรเนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวโทรมนิดนึงเพราะว่าแพรเป็นคนที่นอนพักผ่อนน้อยค่ะพักผ่อนน้อยแล้วก็ดื่มน้ำน้อยนะคะกลูต้าตัวนี้นะคะเขาจะไปช่วยเสริมสร้างให้ผิวของเราเนี่ยดูผิวสวยนะคะผิวที่หมองคล้ำเนี่ยมันก็จะสว่างกระจ่างขึ้นนะคะผิวที่โทรมๆเลยเนี่ยเขาก็จะไปช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็นะคะอยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่เคยทานแบบโอ๊ยเคยทานตัวนั้นมาเคยทานวิตามินตัวนี้มาแล้วมันไม่เห็นผลเลยนะคะแพรนะคะแนะนำให้ลองมาทานกลูต้าแม็กดูนะคะเพราะว่าอันนี้เขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในสองสัปดาห์นะคะแต่ว่าจะต้องทานต่อเนื่องนะคะถึงจะเห็นผลนะคะว่าโอเคจากผิวที่มันโทรมๆผิวที่มันหมองคล้ำมากๆเนี่ยมันเริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะภายในสองสัปดาห์นะคะและอีกปัญหาหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบบอกเลยว่ากลูต้าแม็กตัวนี้ช่วยได้นะคะคือตัวนี้เขาจะไปลดการอักเสบของสิวนะคะแล้วก็ลดการเกิดสิวด้วยจะสังเกตได้ว่าเออภายในสองสัปดาห์เนี่ยผิวมันดูเนียนขึ้นนะแล้วรูขุมขนเนี่ยมันดูกระชับและถามว่าเอ๊ะทำไมทำไมพี่แพรถึงแบบมาเลือกทานกลูต้าแม็กตัวนี้นะคะเพราะว่ามั่นใจในคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคนรีวิวเยอะมากๆที่แพรทานเนี่ยแพรก็ไปดูรีวิวคนอื่นมาเหมือนกันนะคะก็แถมยังมีคนที่ใกล้ชิดเนี่ยบอกต่อมาว่าเอ้ยลองตัวนี้สิมันดีนะแพรก็เลยได้มีโอกาสมาลองเอ้ยโอเคลองแล้วมันดีก็เลยเนี่ยพอดีปุ๊บก็เลยเอามาแนะนำให้ทุกคนและอีกอย่างหนึ่งคือหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะถ้าใครนะคะที่ยังไม่อยากแบบอ่าลองเยอะยังไม่อยากเขาเรียกยังไม่อยากเสียตังค์เยอะพูดง่ายๆยังไม่อยากเสียตังค์เยอะนะคะเขามีแบบซองเล็กนะคะแบบซองเล็กแบบนี้นะคะจะมีขายในเซเว่นนะคะซองละเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มีจำนวน เจ็ด แคปซูลนะคะ คือในเนี้ยจะมี เจ็ด แคปซูล เดี๋ยวแพรจะให้ดูว่าแคปซูลเขาเป็นยังไงนะคะ แคปซูลจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ทุกคนนี่ หาซื้อได้ที่เซเว่น เก้าสิบเก้า บาทเองค่ะ ก็คือซื้อมาทดลองก่อนได้นะคะ ถ้าไม่อยากแบบเสียเงินแพงๆเยอะๆ ก็ซื้อมาได้นะคะ เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย เจ็ด แคปซูลก็ได้เท่ากับ เจ็ด วันแล้ว เจ็ด วันนะคะ ก็ก็คือสัปดาห์หนึ่งแล้วนะ ถ้าเกิดกินอีกซองหนึ่งก็ สอง สัปดาห์ ก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ลองดูนะคะ ในงบที่มันไม่แพงมากๆนะคะ ส่วนใครนะคะที่โอเค อยากจะลองทานสักเดือนหนึ่งซองใหญ่ซองนี้นะคะแคอ่าสามสิบ แคปซูลนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Boots ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ถ้าใครที่อยากแบบ เจ็ด แคปซูลมันน้อยไปอยากลองสัก สามสิบ แคปซูลดูซิเดือนหนึ่งเนี่ยผิวมันจะเปลี่ยนแปลงไปสักแค่ไหนเนี่ยก็ลองได้นะคะ และแพรจะบอกสูตรกินนะคะ สูตรกินของแพรเลยนะคะ คือในซองเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ทานก่อนนอนเนี่ยหนึ่งแคปซูล แต่บอกเลยว่าสำหรับแพรเนี่ยชอบสูตรเร่งด่วน เขาเรียกว่าสูตรเร่งด่วน สูตรเร่งรัดของแพรเองค่ะทุกคน คือแพรจะทาน สอง แคปซูลก่อนนอน ยิ่งใครที่มีปัญหาสิวปัญหาผิวโทรมและปัญหาผิวหมองคล้ำแพรแนะนำให้ทานก่อนนอน สอง แคปซูลค่ะทุกคน มันจะได้เห็นผลเร็วๆนะคะ เขาเรียกว่าสูตรเร่งด่วนค่ะทุกคน อันนี้เป็นแคปซูลแบบกิน อันนี้จะเป็นแบบดื่มนะคะ จะเป็นคอลลาเจนนะคะ Vida Collagen C and E นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์เป็นแบบไหนนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์นะคะคอลลาเจนนะคะของ Vida นะคะ เป็นวิตามิน C and E นะคะ บอกว่าแพ็กเกจเนี่ย อันนี้เขาก็มี สอง แพ็กเกจเหมือนกันนะคะ จะมี สอง ขนาดค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่นะคะ จะเป็นกล่องใหญ่ กล่องใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด ซองนะคะ ทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะเป็นกล่องเล็กนะคะ จะมี สอง ซองนะคะ ด้านในจะเป็น สอง ซอง และด้านในซอง ข้างในจะเป็นผงนะคะ ใช้ชงกับน้ำเย็นดื่มนะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนนะคะ ตัว Vida Collagen C and E เนี่ยก็คือวิตามิน C and วิตามิน E นั่นเองนะคะ คือในซองเนี่ยเขาจะมีทั้งคอลลาเจนนะคะ แล้วก็บวกด้วยวิตามิน C บวกด้วยวิตามิน E ตัวนี้เขานะคะช่วยในการสร้างคอลลาเจน เพราะอย่างแพรเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า แล้วนะคะ คือยิ่งคนที่อายุมากๆ อายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนมันจะไม่ผลิตและพอไม่ผลิตปุ๊บผิวเรามันจะดูเหี่ยว มันจะดูไม่ชุ่มชื่น มันดูผิวขาดน้ำ ผิวดูไม่ออร่านะคะ เราจึงต้องจำเป็นที่จะต้องทานอาหารเสริมที่มันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยยังดูเด็กอยู่ ยังดูแบบโอ๊ยผิวฉันสวย ผิวฉันดูอิ่มน้ำดูสุขภาพดี ตัวนี้นะคะแพรก็แนะนำนะคะให้ทานเหมือนกลูต้าเลยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ มันถึงจะเห็นผลนะคะ อาจจะไปโดนแดดมานี่เลยแพรเลยค่ะ แพรเลยนะคะ คือก่อนที่จะไปทะเลก็ทานอยู่แล้ว แต่พอเราไปทะเลปุ๊บเราเจอแดดเรานอนดึกโหทีนี้ทั้งปัญหาหมองคล้ำทั้งผิวโทรมโหมาเต็มนะคะ แพรบอกเลยว่าแพรอัดแบบสุดๆไปทะเลก็พกไปด้วยนะคะ คืออัดทั้งกลูต้าและอัดทั้งคอลลาเจนและแพรทานคู่กันทุกวันเลยนะคะ สูตรเร่งรัดของแพรเหมือนเดิมค่ะทุกคน แพรจะทานก่อนนอนเนี่ยสองซองค่ะ ถ้าใครที่อยากทานแบบปกติแต่เร่งด่วนนิดนึงก็เช้าหนึ่งซองนะคะ แล้วก็ก่อนนอนอีกหนึ่งซองนะคะ ผสมกับน้ำเย็นนะคะ แต่สูตรของแพรเลยเนี่ยสูตรของตัวแพรเลยนะคะ ยิ่งไปทะเลกลับมานะคะ แพรอัดเลยค่ะ ก่อนนอนสองซอง เดี๋ยวแพรจะชงให้ดูนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไง คือจะบอกว่ามันไม่เหม็นนะคะ มันหอมมากๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยผลไม้ล้วนๆเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะมีกลิ่นคาวเหมือนคอลลาเจนยี่ห้ออื่นนะคะ แพรใช้ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็เขย่าเลยค่ะ แล้วจะบอกว่าเขาละลายน้ำง่ายมากนะคะ สังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคอลลาเจนที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ย คอลลาเจนมันจะลอยอยู่บนน้ำแล้วมันจะไม่ละลายน้ำง่ายๆ แต่บอกเลยอันเนี้ยยังไม่ได้คนยังไม่ได้อันนั้นเลยนะ คือละลายลงไปแล้ว อันนี้จริงๆ อันนี้คือสังเกตเบื้องต้นง่ายๆสำหรับใครที่ไม่รู้นะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ เพราะแพรเคยเจออันนั้นแสดงว่าแป้งเยอะค่ะทุกคน คือโอ๊ยฉันกินไปฉันจะแทนที่ฉันจะขาวฉันก็อ้วนแทนอะไรประมาณนี้ คืออันนี้บอกไว้ก่อนนะ คือกลิ่นเขาจะออกเป็นกลิ่นส้มนะคะ คือกลิ่นคล้ายๆเหมือนเค้กส้มอะทุกคนเคยได้กินกลิ่นเค้กส้มไหม หอมอร่อยไม่ต้องกลัวเหม็นคาวไม่เหม็นจริงๆไม่เชื่อลองดู ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเพราะว่าอะไรถึงแพรถึงต้องกินสองซองเพราะว่าอย่างที่บอกแพรไปทะเลมานะคะคือตากแดดแล้วผิวมันดูแบบคล้ำลงแล้วผิวก็โทรมจากการที่พักผ่อนน้อยนะคะแพรก็เลยต้องอัดไปเลยก่อนนอนเนี่ยสองซองตอนที่เรานอนเนี่ยร่างกายไม่ได้พักผ่อนเต็มที่นะคะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองนะคะในตอนที่เราพักผ่อนนั่นเองนะคะคือมันจะยิ่งทำให้เห็นผลดีขึ้นนั่นเองนั่นแหละตัวคอลลาเจนนะคะตัวกล่องเล็กเนี่ยที่มีสองซองเนี่ยราคาห้าสิบเก้าบาทนะคะข้างในจะมีสองซองนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะสองซองนี่ถ้าเกิดใครที่ไม่ต้องการแบบเร่งด่วนมากๆก็สองวันได้นะคะห้าสิบเก้าบาทสองวันคือคุ้มนะคือคุ้มแต่ถ้าอยากทานให้เห็นผลแพรแนะนำให้กล่องใหญ่ไปเลยค่ะทุกคนเพราะว่าสองซองเนี่ยมันเหมือนเป็นการสมมุติเราทานอยู่แล้วแล้วเราต้องเดินทางคือเราไม่ต้องพกไงคะก็คือไปซื้อข้างหน้าเอาก็คือไปซื้อที่เซเว่นเอาอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าใช้เป็นการทดแทนดีกว่าส่วนถ้าเกิดทานแบบประจำเลยนะคะแพรแนะนำให้กล่องใหญ่ไปเลยนะคะเจ็ดซองทานได้เจ็ดวันซื้อสองกล่องเนี่ยก็คือสองอาทิตย์ถ้าทานต่อเนื่องยังไงก็เห็นผลนะคะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะแบบกล่องใหญ่นะคะสามารถหาซื้อได้ที่Watsonsแล้วก็ Boots ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะทั้งกลูต้านะคะแล้วก็ทั้งคอลลาเจนเนี่ยเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของเซเว่นเลยนะเพราะว่าแพรเห็นเกือบทุกเซเว่นเลยก่อนที่จะทานเนี่ยก็เห็นผ่านๆตามมาแต่ไม่คิดจะลองแต่พอวันหนึ่งอ่ะได้ดูรีวิวเยอะๆแล้วมีคนแนะนำมาอีกคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องเชื่อแล้วแหละแล้วเราต้องลองนะคะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะสิบตาเห็นไม่เท่าลองไม่เท่าลองกินแล้วกันทุกคนใช้คำนี้ได้ไหมเออต้องลองนะคะถึงจะรู้และนี่ก็คือเคล็ดลับของแพรนะที่แพรมาบอกนะคะทั้งตัวกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนที่แพรทานอยู่นะคะคือแพรทานจริงๆถ้าเกิดว่าแพรไม่ได้ทานอยู่เนี่ยไม่สามารถจะมานั่งบอกทุกคนได้นะคะว่ามันดีจริงหรือมันไม่ดีจริงนะคะคือสองตัวเนี่ยมันแตกต่างตรงที่กลูต้าเนี่ยจะช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสนะคะส่วนในตัวของคอลลาเจนเขาจะช่วยในความชุ่มชื่นผิวสวยสุขภาพดีนะคะและถ้าเกิดเรากินสองอันรวมกันโอ้โห ทั้งขาวทั้งกระจ่างใสทั้งชุ่มชื่น ผิวสุขภาพดีดูมีออร่า ออกแดดก็สวย อยู่ในแสงไฟก็สวย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิวสวย นี่คือเคล็ดลับของแพรนะคะ และแพรก็บอกสูตรเร่งรัดกับทุกคนไปแล้วนะคะ โอเคไหมก็ไปลองซื้อดูนะคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ Watsons นะคะ แล้วก็ที่ Boots นะคะอ่ะอันนี้จะเป็นส่วนของการทานนะคะ คือทานอาหารเสริมที่ทุกคนถามมานะคะ ก็ตอบคำถามหมดแล้วนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะแพรจะมาบอกเคล็ดลับอะไรอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย